อร่อยอร่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อ้ายชินนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกินอาหารเหนือกันค่ะ วันนี้มี ตำขนุนนะคะ แล้วก็ยำหน่อไม้ดองค่ะ แล้วก็มีผักทอด มีไก่ทอดนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ พูดสิ
早いの。
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เทโม
あ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ที่เป็น
ที่เป็น
กำลังใจ
กำลังใจ
ให้ผมครับ
ให้ผมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เรามากินข้าวกันเลยนะคะ ให้โดโซ เทวะได้เจ้าบุย
あ、そういうことね。うん。おい。うん。
อืม
おいしいおいしい。ね。
อร่อยค่ะ อร่อย
うん。อร่อยอร่อย
ไอชินทานอาหารไทยได้หมดเลยนะคะ ね。
うん。อร่อย
อืม
そう大変よ。
ถั่วสดๆเก็บจากสวนค่ะ
うん。
มะเขือเปราะจากสวนค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย ชอบกินกับ ยำหน่อไม้ดองค่ะ คนญี่ปุ่นเขาจะไม่กินถั่วฝักยาวดิบแล้วก็มะเขือดิบนะคะ แต่ ไอชินของเรากินหมดเลยค่ะ อาหารเหนืออร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย ตำขนุนเป็นขนุนกระป๋องนะคะ
こういうの全然好き。こういうの全然美味しい。อร่อยอร่อย
ไทยเดริสกิ
うん。
อืมไทยเดริสกิเขาบอกว่าชอบอาหารไทยค่ะ
อร่อย อร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิจังด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ